แต่เก่าพอได้เงินเวียดได้นี่เนาะ
เฮ้อ
สองหมื่นเท่าใดนี่
สองหมื่นห้า
เขาออกบ่ได้ มันก็บ่ได้แล้ว งามเด้บัดนี้ ฮะ งัวงามเด้บัดนี้
เออ
งัวงาม
หมื่นสาม
งัวงามหมื่นสามพี่น้องว่าเม็ดห่วยสามสิบกว่างัวงามหมื่นสาม เป็นตาเอาไปเลี้ยง แบบงามเลย
มันสองตัว สองกับสาม
ไปจังได้ก็มีผู้ว่าน้ำดอกแต่เพิ่นเลี้ยงอยู่บ้านเพิ่นก็เมื่อยจักสิซื้อไปเติมมันจังได ผู้เลี้ยงเนาะ แต่เลี้ยงอยู่บ้านก็เมื่อยพอแห้งล่ะ ว่าแบบงามเลยพี่น้องหมื่น กว่าบาท อันนี้เวียดนามเขาได้ก็บ่เหลือ เวียดนามส่งเขาได้อยู่คนนั่นแต่ว่างัวเอาออกบ่ได้ เนาะ ใครมีเงินก็ซื้อไว้พี่น้องนี่เออกักตุนไว้สองหมื่นกว่ากว่า นั่นก็สองหมื่นกว่าคือกันน่ะเนาะ
ต้องควรนะ
บ่คือดอกพี่น้องเขาบ่มีเงินซื้อดอกสองหมื่นบ่เบอร์โทรซะดอกเนาะ บ่เป็นตาได้ขายเนาะแต่ในตลาดยังบ่ได้ขาย
เอาปลามื้อนี้ เขาเขาจะมีรักษัตริย์เดี๋ยวสิโทรไหม อยู่ตลาดนัดงัวพี่บ่ทันได้เมื่ออยู่นี่
เขาขาดทุนเป็นหมื่นพอได้รุ่นนี่คู่มือนี่
บ่ขาดได้ตัวนี้ ขาดบ่ได้ได้นี่
ทั้งสูงทั้งใหญ่
ทั้งใหญ่ทั้งสูง อือทั้งใหญ่ทั้งยาวอีก
<laughs> ได้สองหมื่นเท่าไหร่
สองหมื่นสี่
แต่สองหมื่นสี่มันก็ถือเลยแต่แต่เว้าเนาะ
ก็ถือที่เขาบ่ซื้อสิสิ
ก็บ่ซื้อแล้วจะสิซื้อไปขามันกินบ่เบิดมันตัวใหญ่โพด
แน่ แต่เขากินมันสิเหลืออยู่บ่ตัวนี้ สองหมื่นสี่มันขายบ่ได้
เอาเลยฮือห้องไว้
เอาห้องไว้ แล้วห้องไว้
สองหมื่นหก ไปมีเงินจะเป็นพ่อซื้อไว้เด้อพี่น้องคนหักบ่มีเงินที่หลายบ้านเฮาก็ได้ซ้ำกันกับผู้มาขาย สองหมื่นหกสองตัวตัวละหมื่นสามพันโอ้จะเป็นพ่อซื้อ แต่ว่าเฮาแต่ว่าเฮาไปเลี้ยงเด้อบ้านนี่มองสำคัญ แล้วไปเฮ็ดบ่มีผู้ซื้อนำ มันก็ได้เลี้ยงไว้แล้วเพื่อสิเข้าเคียงเนาะช่วงนี้เคียงเขาก็ขาบ่ได้ โอ้ ซื้อไว้เนี่ยบ่ต้องเล่นบ่ซื้ออยู่ ให้เราเท่าไหร่
ท่านหายก็ถามว่าเบิ่งถามเรา
บ่กล้าเนาะเอาไปก็เลี้ยงไว้หามันจอย ยากอีก ขายบ่ได้
ขายยัง
บ่สิได้ขายเอามากก็บ่พอได้ขายครับ
อืมเอามาโซ่ นายห้อยก็ห้าวนอนแหละพี่น้องนั่งไปนั่งมาก็ห้าวนอน นั่งจนหาวนอนจากงัวตัวละสี่พันเหลือจากบาทบาทนี่
บ่ฮู้ว่ามันเหลือจักบาท
เหลือคือสันหัว
สิบ่ทันได้ได้แล้วมันบ่ขายบ่ได้
มันเหลือจากบาทบาทนี้มื้อนี้
โอ้ย
เฮ้ยบ่มีราคาเลย
บ่มีราคา
เออ ห้องมาเท่าไหร่
ตัวละสี่พันกว่า
เนี่ย งวดตัวละสี่พันกว่ายังห้องไว้ตัวละสี่พันกว่ามันก็เหมือนทนแหละเฮ็ดจังได๋ซั่นน่ะ
เออบ่ยังดอก บ่ยังดอก
ตัวละสี่พันกว่าก็ยังตัวละสี่พันกว่าโอ้ยเฮ็ดจังได ตัวนั้นก็สิไข่กว่าตัวนี้แหน่จักหน่อยเอ
เออต้นแม่สาวเนี่ย
อเออมันมันสด
ตัวนั้นห้าพันกว่าบาท
เออ ผู้เด้ผู้ซื้อว่าถือกเร่งอยู่พุ่น
แต่แต่เพิ่นสิซื้อดอก
ฮอดตัวละสามพันห้าอยู่วะ เงินสามพันห้ายังสั่นหัวอยู่ <laughs> เอาสามพันสี่ซะสั่นน่ะ
บ่เอาไปเลยซื่อๆบ่ต้องขาย
เอาไป ที่ค่าเลี้ยงล่ะขันเกี่ยวหญ้า โอ้ย ว่าตัวละสามพันห้าเพิ่นสั่นหัวพี่น้องนี่เอาลองเบิ่ง ใครมีเงินก็มาซื้อไว้เนาะ
บ่หารขาย
บ่หันโอ้ผู้ขายบ่หันขาย
บ่
กันสี่พันยังสิขึ้นน้อยขึ้นใหญ่อยู่
ขึ้นก็บ่ได้อีกละ
บ่ได้อีกนาน
เมียสิให้
กันเลยสี่พันจักสองสามร้อยขายอยู่ อ่า ถ้าก็เห็นกลุ่มแรกนี่ล่ะพี่น้องทั้งบ้านมาซื้อ
ข่อยมาสองเทื่อสามเทื่อน่ะเด้
มื้อนี้มื้อนี้ฮะก็เห็นเห็นผู้แรกนี่แหละทั้งบ้านเฮามาซื้องัว
แม่นครับที่แรกห้องหมื่น
ฮะ
ฮะ
พันนะ
บ่ฮะก็เห็นผู้มาซื้อฮะก็เห็นผู้แรกมื้อนี้
เพิ่นเก้าพันแปดเพิ่นก็สิต่ออีกจักหน่อยก็สิให้เพิ่นนะ
ว่า
โอ้ก็ให้แล้วเนาะเอามาขายล่ะซื้อ
ขายแล้วมันเชื่องมันหู้นะ
ขายแหละได้จักบาทก็
ก็ ให้ร้ายปานใดว่าซั่นล่ะถามนั่น
เอารถเลยจะหมื่นพันนี่เอาเก้าพันห้า
เออ
เออ
เก้าพันห้า
อืม
ข่อยก็มาเว้ากับเราล่ะแล้วก็ว่า
มันเชื่อง นี่เบิ่ง
ซื้อ
เก้าพันห้า
ซื้อแล้วบ่
ว่าสิเอานี่ล่ะ
ห่วยเอาเอาเอาซะนะ ซื้อซื้อ
มันเชื่อง
ข่อยพัด ข่อยข่อยมากอยู่นี่บักนี่ก็มากอยู่นี่
มัก
มันเชื่องครับมันเชื่องเป็นบามันครับ
มักกะซื้อตัวบางไงหนึ่งเก้าพันหาเอ้า
ซื้อมันหยังล่ะ
ตั้งเลยเลยครับมาตั้งแต่เขาไปต่างเขาเอิญเขากับคุณคือหัวผมเนี่ยเกิดกุมภาผมก็
โอ้คันเจอนี่จ้าแล้วนี่เดี๋ยวเขาจะมากไป
โอ้ยมีหน้าแต่มีหน้าก็มีหน้ากุมภา
เอาซื้อทอนตัวขันมัก
หัวผม แล้วออกพรรษาผมก็
มันที่อย่างยังเนาะ
อืมโอ้โอ้เจ้าออกซ่องได้ล่ะ
ช่องของของพ่อใหญ่ channel
ฮะ
พ่อใหญ่ channel
บ่ จะได้ทั้งคุณมันปิดแต่บ่ตลาดนัด
บ่ท่านได้ปิดดอก
แถวร้อยเอ็ดแถวหยังยังบ่
โอ้ยข่อยบ่ได้ไปฮอดพุ่น
บ่
ถ้าจะอ้อมแอมเฮานี่บ่ได้ไปไกลดอกคู่มือนี่ ว่าอย่าว่ากันโดนขายออก มื้อนี้เคยนะเนี่ยกะบ่มีพี่น้องมื้อนี้เอ้า ย่างอ้อมตลาดฮะก็เห็นเจ้าหนึ่ง ขาดทุนเพิ่นก็ขายดิพี่น้องมื้อนี้ ง่วงบ่ได้ขายดูแต่ยาสูบเบิด เบิดจักห่อละยาสูบมื้อนี้
ผมมาเจ้ายังเอามากำหนึ่งยังอยู่
ว้ายขายง่วงบ่ได้สูบแต่ยาปุดปุยปุกปีอยู่ เท่าไหร่ได้ขายจักตัวละง่วงมื้อนี้
ได้สูบยาละได้ต้น
ใส่ ได้ตัวเดียว
เออ
ใส่ขายตัวใดอยากเบิ่งง่วงขายได้
ขายไปแล้ว
ส่งแล้ว
ส่งแล้ว
นี่เอาตัวนี้นี่
อืม
ขึ้นรถจะเอาตังค์ให้ สามใบ
ใส่หลังว่ะ
ซื้อเนี่ยหาหาหกโตหรอก
โอ้ยสนุกแต่สีซื้อ
แกแกมาคืนคำนะแกจะเอาสองร้อยซื้อจะเป็นยังไงเห็นมันจะสิเป็น
สนุกแต่สีซื้อ ตัวผู้กับตัวเมียซื้อเดี๋ยวนี้
ซื้อตัวผู้ ยายไปอยู่นี่ก็ได้
อืมก็มีแต่ผู้ซื้อตัวผู้เห็นตัว
นั่น
เอาซื้อไปสั่นละ
ดีเขาก็ซื้อ
นั่นบางดำ
แต่ว่าทั้งหน้าสิเป็นแนวไหนบ่ฮู้
ได้จักบาทตาได้จักบาทตัวนี้
บางดำ ให้เย็ดเท่าไหร่
ได้หลายบาทได้ตาตัวน่ะ
ไม่เรียกแกมา
พ่นสีน่ะ
โน้ใส่หมวก
หื ของไผของเจ้าบ่พ่นสีหรือของเจ้าพ่นสีนี่
บ่แมน
หมวก เอาเอามานี่
พอสามพันอยู่บ่ของเจ้าตัวน่ะ
แกจะขายสามพันสอง
เนี่ยยังมีสองร้อยอยู่
มีดิ ให้ร้อยหนึงไปคือรถเนี่ยให้ละคือให้
เอาไปขึ้นร้อยหนึ่งเอาไปขึ้นโอ้ขายขายขาย
ร้อยหนึ่งแกบ่ให้แกไม่มีอะไร
มันสิทนนี่เอาไป
เออ
เอาไปขายให้เพิ่
แบ่งกันชั่วโมงนี้ที่จริงว่าไม่ถึงสามพันหรอกชั่วโมงนี้ก็ช่วยไปเฉยๆมันเรียกให้แล้ว
น เอาไปขายอย่าไปสี่ตัวอื่นนั่นตัวนี้คอยให้เจ้าขายนี่
เอ้ยชี้เจ้าของเขา
นั่นจะขอเขานะ
ขายไปยังมันตัวร้อยเดียวหนึ่งเจ้าเอาไปจนคำเจ้าก็บ่ได้ขายเลยนี่
แล้วเอาไป
อืม
ที่จริงว่ามันโดนทั้งหมด
ตาตาตามาขายวัวนี่ เอามาขายไม่ได้พูดเล่นมาขายนี่เขาซื้อนี่ ฮะ เขาให้ร้อยหนึ่งเร็วๆว้าย ให้ร้อยหนึ่งบ่ขายจะกี่ว่าน้ำเละจะกี่เอามาให้หยังสั่นขายไปยังร้อยเดียวก็เอา
ค่าน้ำมันครับ
ร้อยเดียวก็เอาดีดี
อ๋อร้อยเดียวกับเงินครับ
ดีดีดีกว่าขนกลับบ้าน
ครับดีบอบอเป็นหยังขอราคานี่ผมจะเอาเมื่อไร
อ่าบ่เป็นหยังสั่น
มันมีมูนะ
ไม่ว่ากัน เขาต่อร้อยหนึ่งก็ให้เขาเป็นหยัง นี่ก็ดูดแต่ยาอีกแล้วนี่ ใช่ละเหลือเหลือจากตัว เหลือจากตัว
ว่าแม่จังสี่วะนี่
ตัวนี้ได้ขายบ่นี่
ตัวนี้ก็
ฮะ
สามพันห้า
นี่ที่ขายหลายแถมมือนี่มันบ่ได้หลายปานนั้นนี่งัว
มันได้มันได้เลยบ่เอาหกสิบสองเอาหกพันนั่นไป
โอ้ยพูดเนี่ยเขาซื้อคือบ่ขายเขาเถ่าแก่จีออน
กระปิดเครื่องแบตเบิด
แกกับมาบ่ทันน้อง
นั่นเขาเขียนอยู่นั่น นี่ ถามจีออนในจักบาท สรุปได้จักบาทละอ่อน
สองร้อย
โอ้เลยให้เราสองร้อยเท่านี้เก่งเว้ย
ก็สองร้อยแล้วได้ค่ารถยังคิดว่าค่าเข้าสนามบ่ได้
โอ้ยอย่า อย่าเอาค่ารถเถอะเอาค่า
ห้าสิบบาทอีก
พอไปเห็นใบพอเห็นพอเอางัวไปส่ง
น้ำเอา เอาค่าน้ำมันเอาค่าน้ำมันก็พอแล้ว
พอเอางัวไปขึ้นรถก่อนหมูด้วยเพราะว่าทุกพอตัวหน่อยก็หมูนั่นรู้สึกว่าใหญ่นะรู้สึกว่าใหญ่แบบนี้
อืมสามพันสองร้อย
เขาไปขึ้นแล้วก็มี
สามพันสองร้อยพี่น้อง
ก็ให้เจ้าเอาขึ้นหน้าก่อนหมู
เลี้ยอย่างดีเลี้ยงบ่พอเขาก็อ้วนได้กำไร
บ่ได้จังไหน
อืม
ลูกเป็นผู้หญิงลูกยังเห็นได้
เออ
ไปขึ้นก่อนเลยพุ่น
ครับลุงไปเลย
มันอยู่แจงสูตรเด้อก็ไผ่
บริการถึงที่บริการถึงที่
มีทะเบียนรถ มันสิจอดอยู่กับรถของพวกเรา
เบิดพอแตงโมเบิดคือเก่า
เหลือแม่หนึงครับ
ห่วยง้ออยู่บ้านกามมันถือปานนั้นบ่เฮ้ย ฮะ ง้อบ้านกามมันถือปานนั้นบ่
ว่าได้ใช้อยู่ดีไอ้
สิเป็นลูกน้องอยู่ล่ะ
ซื้อถือ ซื้อถือสำไรกับว่าได้ขายดอก
สิถือคำได้ก็บ่ได้แล้วว่ะ
สถานการณ์จังซี่นะ
แม่นอยู่ดอก เหลือตัวหนึ่งก็ถือว่าผ่านแต่ว่าขายออกซื่อๆออกตัวมื้อนี้เนาะ
ออกโตครับออกโต
อืมออกตัวไว้ก่อน
บ่ปานใด
ถ่ายอีกจักเดือนกว่าๆหามันได้
แม่น คือกันเบิดล่ะ
คือกันเมื่อทุกตลาดแบบเดียวกันเบิด กำลังมาดีๆพี่น้อง ล่วงบ่เป็นทาเลย ไม่ต้องไปตีหัวมัน ตกลงก็ขายไม่ได้เหมือนเดิมไม่มีคนเอาด้วย กองละพันกองใหญ่ก็เขาก็ไม่อยากเอาแล้วช่วงนี้เนาะ ได้กี่ตัวขายได้กี่ตัวมือนี่ขายได้กี่ตัว
ขายทิ้งหมดแล้วขาดทุนตัวละเจ็ดพันหกพัน
เออยามันปล่อยออกก่อนดีกว่าสิไปเลี้ยง เด็กใหญ่ๆก็ยังพี่น้องมือ ฟังทั้งควายแหงบ่มีคนเขามาถามเลยพี่น้องมือ
ยังครับ
ชมตลาด
ครับเบิ่งเอาเบิ่งเอาตัวใดครับ
ฟัง ฟังฟังทั้งควายบ่มีผู้มาถามเลยเนาะมื้อนี้เนาะ
ยังเลยบ่มีผู้ซื้อเลยนี่ไม่ซื้ออยู่ภายในหมื่นหนึ่งนี่ตัวบังไงนี่
เออ เออ เอามือเลี้ยงซะก่อน
ครับสงสัยเอาไว้เลี้ยงละขายจังไรได้
ตัวงามๆแก่ๆกับเรือเบิดเลยพี่น้องมื้อนี้ ซื้อพ่อได้ขายแต่ ตัวผู้ ตัวผู้น้อยๆพี่น้องราคาบ่ถึงหมื่นราคาหกเจ็ดพัน ไอ้เสือลายซื้อร้อยได้มื้อนี้ น้อยราคาบ่เกินเท่าไหร่ ไม่เกินหมื่นพี่น้อง ถึงหน่อยไม่เกินหมื่นพ่อได้ขาย ก็ได้ขายแต่ร้อยนั่นมื้อนี้สังเกตเบิ่งล่ะ บัวเนื้อจบ บัวเนื้อวัวโค้งจบมื้อนี้พี่น้อง บ่มีคนซื้อ
ขายดอกพ่อมัน
อดเอาซะก่อน
บ่ได้ขายป้อตัวงัวมาเป็นสาว
อดเอาซะก่อน แต่ว่า ค่าเข้าตลาดเพิ่นบ่อดน้ำเฮาเด้เนาะ
แม่นแท้ที่
ตัวละ
เครื่องนึงเนี่ยก็บ่
<laughs> ตัวละห้าสิบบาทเต็มเป๊ะเลย ทำมาซอยตลาดก่อนแท้เฮาช่วงนี้ อีกสองเดือนถ้ามันดีขึ้นก็โอเค ห้วยเพื่อที่ฟื้นหลายเดือนได้เฮ้ยแม่นแม่นเศร้าเป็นโรคแล้วก็ยังบ่ฟื้นอีกได้นี่กำลังมางามๆราคากำลังสีไข่ๆแน่เนาะ
ตัวละหมื่นสามก็บ่ได้ขายโอ้
เป็นจังไดเอาเนาะ
เกียรติไทย
ขาดทุนสองอย่างทั้งเข้าตลาด เออทั้ง <laughs> ทั้งค่าน้ำมันเอา
ยังพอ
เราเบิ่งงัวน้ำเพิ่นนี่ล่ะเพิ่น งัวงามงัวบ่ได้ขาย อืม
พูดเอาเด้อผู้ใดสิบ้านปุ๋ยลงหน้า
นี่ก็งัวงามก็บ่ได้ขายพี่น้องนี่ เอา ห้อยแม่ม่านจักบาทพี่น้องทั้งผู้เสียงนี่แม่ม่านนี่ นี่ แม่ม่านนี่แม่จักบาทนี่แม่ม่านนี่ ฮะ บ่เห็นเจ้าของพี่น้องแม่ม่านเป็นตาสื่อ กินเหล้า กินเหล้าที่เมาเมาเมื่อหอนเฮือนกับเมียให้ก็ให้ก่อนเด้อ
ก่อนเออ
เออให้ก่อนเด้อเมียน่ะเด้อ
โอ้เออเออถ่ายรูป
เออเพราะว่าเมาเหล้าเมื่อเด้งัวบ่ได้ขาย
งัวก็นั่งชุมนุมกันเว้า
บ่เมื่อหอนเฮือนเฮาก็ให้เมียก่อนอย่าท่านให้เมียให้เฮา
แม่
เออท่านตัวละเนาะ
ซ้ำเมียซ้ำยาเนาะ
มันบ่ได้ขาย
เปิดผ้าก่อน
มาเบิ่งงัวพี่น้องทั้งคู่ขันงัวถือถือ งัวถือถือยังคือเก่าเบิดงัวทั้งคู่ขันมื้อนี้เป็นจังไดมื้อนี้คักบ่
เนียนดิ่งๆเลย
แน่นอิงติ่ง
เออ นี่นี่ราคาสองราคาหมื่นกว่าบาท
บ่ทันขยับขยื่น โอ้ยพ่อใหญ่รูปขายหมื่นเจ็ดแห่งใหญ่แห่งอ้วนกว่านี้
กระทึกพันงามไหนเนาะ
ขาดทุนหมื่นหนึ่ง แกว่า
หมื่นห้าเท่านั้นเลย
น่ะ นี่เด้ไปตาเบิ่งนี่เด้
ของเพิ่นหรอก เดี๋ยวตัวละหมื่นสอง
สรุปแล้วยังคือเก่าพี่น้องเออสรุปแล้วยังคือเก่า ราคาล่วงไม่เป็นท่านี่จากหมื่นเจ็ดหมื่นแปดสี่หมื่นห้าก็สิขาย ห่วยโค้งซื้อเขาก็ตะกี้ก็เกือบสองหมื่นพุ่นเด้อบางหันเนาะ
เหยียบสองสองหมื่น
เออ
นี่สองหมื่นห้า
เสียวหมื่นห้าเอ้ย ยังเหมือนเดิมพี่น้อง บ่ได้ขยับขยายเลยมื้อนี้ แต่ขายแต่ถึกน้อยผูน้อยพี่น้องแต่ว่าถือแห้งได้ละจังได้ขาย คันว่าแพงเนี่ยเขาก็บ่ซื้อคือเก่า อืม
ไปดีแต่ผู้เดียวนะไป
ได้กำไรอยู่สันว่าขายออกนะเธอ พอได้เลี่ยมอยู่ เอา พอได้เลี่ยมแล้วอ่ะ
มาไหมครับอยู่ในรถท่านลงอยู่
เป็นยังจะมาเอาลงโอ้ยอย่าเอาลงเถอะมันสิเอาคืนยาก
เอาเลิกขายเหรอครับแม่นอยู่มัน สามหมื่นห้าปล่อยเลย
ใส่ใหญ่ๆนั่น
ทั้งรถ
ทั้งรถนั่นหมื่นห้า
ฮะ
หมื่นห้าบ่ทั้งรถนี่
สามหมื่นห้าครับ
บ่เดี๋ยวว่าหมื่นห้า
อะไรมัน
แน่เขาญาติกินเบิดแล้วนี่
คิดเลยผมเป็นหยัง
เออ เอากินไปลูกละ
จะได้บางข้างหน้า
โอ้มันหดมันหดยาวลงถอมือนี่
เออ
โอ้ยเวียด เวียดเขาบอกมาซื้อมันบ่ได้ขายดีพอ
โอ้ครับแม่นเนาะ เดี๋ยวไว้ทั้งรถอ่ะย่ำเมื่อไงเนาะสันเนาะ
โอ้ยาวลงยาวลง
ครับแม่น มาสายเนาะ
ซื้อก็มีแต่ในห้อยเพิ่นซื้อเพิ่นก็ให้ถือสิขายเป็นบ่ เนาะ ขายบ่เป็นได
แม่น
โอ้จะดื้อจะหดแน่ยาวลงเด้อ
โอ้ยดื้อนี่พันนี่
ยาวลงยาวลง คันเพิ่นซื้อก็ไปถอยเขารถเพิ่นเลยเอาลงบ่ได้ดอก นี่เด้พวกมันสิซื้อนี่
ยังจะลงบ่ได้
โอ้ยมันเสียวขึ้นยาก
สายแล้วมันสาย เออ
มันเสียวขึ้นยาก
มันขึ้นยากแข้ง
เบิ่งเบิ่งตามันก็หูตัว ตาใส่ๆเนี่ยนี่หูสั้นๆระวัง เรียนบ่ทันเด้นี่
มันดื้อสมอง
มันบ่ดื้อดอก
มันก็
มันส่งมันยังเสือพืชปัด
ซ่องก็เฮ็ดคือซื้อดอก
มันส่งมันซื่อๆแต่ว่า
ไฟอาคารพอฮะ
เออบ่นะเรา
สามหมื่นห้า
พอซื้อของเจ้าอยู่เนาะ
แต่ว่าผู้ซื้อเอาไปมันบ่พอซื้อ
ขายบ่ได้เนาะขายได้ก็ซื้อของเจ้าเนี่ย
คอยว่าสองหมื่นเจ้าก็อุกอยู่เดียวนี่ แม่นบ่
ไว้ว่าคันซี่ต้องว่าแล้วซี่เลยนี่
มันก็แม่นอยู่เบียดพวกเขาเจ้าสิไปขายให้ไผนอกมันก็เรียกมาเลยแม่นบ่
สองหาบ่ได้บ่
นั่น
บ่ได้ดอกต้องหาไปปล่อยกินยาก่อน
คอยคิดว่าอยู่มันสิอยู่หันเดียวนี่
เราจะไปปล่อยกินยา
เพื่อสิเพื่อเฮาสิไปขายเพื่อเขาสิมาซื้อ
ไม่ตักแล้วบ่
ให้ข้อมันขึ้นก่อนยังเอามาขายเอามือเลี้ยงไว้ก่อน จากสามหมื่นหมื่นหาต่อหลักหมื่นพี่น้องเอ้าขายบ่ได้ก็บ่ขาย ว่าแม่ม่านแม่ม่านนี่จังไดก็แม่ม่านนี่
โอ้ยแม่ม่านเพิ่นให้แปดพันครับมันขายบ่ได้มันลุก
อยากขายเท่าไดก็
ขายเก้าพัน
ท้องใกล้สิออกแล้วบ่
ได้จอแล้วครับ
ถ้าพี่น้องเพิ่นอยากเอาไปเลี้ยงเฮ็ดจังได
เพิ่นอยากไปเรียกอยู่เพิ่นให้
มีเบอร์โทรอยู่บ่มีเบอร์โทรอยู่บ่
บ่โทรบ่มีครับ
โอ้ยเขาถามหามาหลายนัดเลยเด้นี่งัวแม่ท้องงัวไทยเฮานี่แม่
บ่มีเบอร์โทรครับจำ
โอ้ยเสียดายเด้บาทนี่ แปดเก้าพันกับพ่อซื้อเลยเนาะมันม่านนี่ก็สิพ่อซื้อ
เพิ่นบ่ให้ครับ
โอ้ยนายคนบ่มีเบอร์โทรเด้บาทนี่ มาถามรอบหนึ่งแล้วนี่
ครับมันลุกครับ
เอฟซีเพิ่นถามหลายคนอยู่เพิ่นอยากได้แม่จังซี่ล่ะแม่ท้องเพิ่นมา
เบอร์โทรจำบ่ได้
โอ้คิดเลยบาท กูซื้อไปเลี้ยงกับพ่อเลี้ยงยังอยากได้ไปเลี้ยงได้เจ็ดแปดพันแปดโอ้เจ็ดเสียสีขายเก้าพันบ่
ครับขายเพิ่นให้แปดพัน
เออเพิ่นให้แปดพันแล้ว เบอร์โทรจำบ่ได้พี่น้อง
ครับรูปหลายก็ได้ขายบ่ได้
อยากลองอยากอยากด่างอยากดอกอยากยังยาหัวมันนะบ่ยามันสะดอกว่าคันราคานี่เออ
บ่มีหยังครับบ่มีหยัง ครับ
เมียม่านพร้อมพี่น้องบ่มีเบอร์โทร
ครับผมครับผม
จำเบอร์โทรบ่ได้
ผู้นี้พอดแต่ว่ามันลุก
อ้าว นี่งามๆก็ยัง ตัวนี้ก็แบบสวยเลย ดีหน่อยบ่ได้ขายเด้พี่น้องวันนี้ เอาพอกันไหมพี่น้องตลาด วารินชำราบมื้ออื่นเช้า ไปวารินบ่น้อคนมื้ออื่นเนี่ยน้อไปหาหัวถือบ่ สั่นหัวดืดๆเดี๋ยวว่าเสียไปเติมค่าตลาดเขา
ไป อืมบ่ไปเลย
เอาบ่ไปเขาก็ขาดรายได้ห้าสิบบาท
อุทุม อุทุมพรแห่งแห่งหายกว่านี้ นี่ยังมีคนถามได้ซื้ออยู่งัวเลี้ยง
โอ้ เอ อ ว่าแสดงว่าเมื่อวานบ่ผ่านที่อยู่สมปอย
บ่ไป
บ่ไปเอา
ถามน้องว่า
เออ